สวัสดีครับท่านผู้ชม เราต้องขออภัยที่เราทำคลิปผิดพลาดมาหลายครั้ง คลิปนี้จะทำให้ได้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ ไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Arisa วันนี้เช่นเคย วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดโปเกมอน trading card โปเกมอนเกมกันนะครับ เซต A Sword and Shield นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เปิดกันนะครับ นี่ถ้าไปขัดใจคนไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่เลยเรามานับกันก่อนดีกว่า อันนี้คือ deck เก่านะผมเคยใช้ไปก่อน อันนี้คืออันใหม่นั่นเอง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า จะมีทั้งหมดสามสิบนั่นเอง อ่ะ เรามาเริ่มจากซองแรกกันเลยดีกว่า ซองแรก เอาเป็นซองไหนดี แล้วผมเริ่มจากซองนี้ก่อนกันแล้วกัน แกะอย่างนี้ปะวะ <laughs> อย่างนี้แหละ นี่ครับ เดี๋ยวใช้เวลาพอดีว่าปกติไม่ค่อยแกะแบบนี้เท่าไหร่ แป๊บนึงนะครับ นี่เอามาแล้ว นี่นะ นี่นะ นี่เราจะมาดูดีกว่านะ ได้เลยการ์ดใบแรก ใบที่สอง ใบที่สองนะใบที่สาม ใบที่สี่ โอเคผมมาดูได้อะไร ให้ผู้ชมดูไปแล้ว โอ้ สามใบเองเหรอ <laughs> เอาเอามาออกมาไม่หมด เอาผมเซอร์อีก นี่นะการทั้งหมดเลย นี่เราก็จะวางไว้ตรงนี้นะ อันนี้ก็ถ้าถามว่าเกลือไหมก็ ก็น่าจะเกลือนะฮะ <laughs> ไปใบต่อไป อันต่อไป แกะ ถ้าไปแกะขัดใจใครก็ขอโทษนะครับ แกะครั้งแรกครับ โอ้ ติดอะไรเนี่ย แกะรอบนี้มีปัญหาจัดเลย อย่างนี้กัน นี่แกะอย่างนี้เลยนะนี่ใบแรกก็จะเป็นอันนี้นะคะอุ้ย เฮ้ย อันนี้ออกสองน่าจะเป็นดากาเพาผมลืมชื่อไทยนะอันนี้น่าจะเป็นมาลุ้นดีกว่าเป็น V หรือ V Max V Max ครับอันนี้น่าจะดีผมวางไว้ตรงนี้กัน การที่ดีจะวางตรงนี้นะ นี่แล้วที่เหลือก็เค็มๆครับ ไปดูซองต่อไป <laughs> ผมรู้สึกผมจะแกะขัดใจท่านผู้ชมมากเลยตอนนี้ ในลืมบอกไปอันนี้จะมีห้าใบนะ อันนี้ที่เหลือก็ดวงล้วนๆแล้วครับมันคือเลทมันออกให้แล้วเลทดากะเพราวี ดากะเพราชื่อไทยชื่ออะไรโดราเพา ว้าว โดราเพราวีนั่นเอง วีแม็กเอ้ย วีแม็ก วีอะไร นี่ นั่นเอง มามา นี่ก็น่าจะเกลือเอาไว้ตรงนี้ ส่วนเทรนเนอร์ผมไม่ไม่เกี่ยวครับเพราะเทรนเนอร์ผมไม่รู้ผมดูไม่เป็น ผมไม่ค่อยได้เล่นนะก็ขอวางตรงนี้นะเทรนเนอร์ถ้ามันดีก็คอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์ ส่วนใครที่มาดูครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่เกลือนะครับอันนี้ใบเกลืออันนี้แอะ โถอันนี้หน่อยครับ นี่ตรงนี้นะอันนี้ก็เกลือเอ้ยเอ้ยท่านผู้ชม เอ๊ะเราเปิดชื่อก่อนเลยทำไมมันไทริสึอ้าวตัวนี้เหรอ ไม่รู้นะวันหลังผมจะให้เปิดให้ลุ้นหน่อยก็ได้นะครับ <laughs> นี่เลยไป มีซองหนึ่งลองเก็บไว้เปิดทีหลังเลยหลังสุดซองนี้เอาซองนี้หลังสุดเผื่อมันดี อ๋อ นี่นะ มีพลังงานด้วย แต่ อันนี้พลังงานนี่มันจำได้ใช้ธาตุเหล็กน่าจะน่าจะโกงมาก หยิบ หยิบได้กินอยู่ ส่วนอีกใบ ผมจะเหลือสัก ผมจะแกะให้ดูสักฝั่งนี้อย่างเดียวก็แล้วกันฮะ เดี๋ยวไอ้ฝั่งนี้ผมเก็บไว้ก่อนนะ ที่เหลือภาพที่ระลึกไว้ก่อนยังไม่ได้ถ่ายเลย เดี๋ยวถ่ายเสร็จจะมาทำเป็น part สองให้นะครับ กับแกะนะ เดี๋ยวมันจะหมดคอนเทนต์นะ <laughs> ยิ่งไม่ค่อยมีคอนเทนต์อยู่ช่องเรา ไม่ได้ทำนานแล้ว ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ น่าเบื่อน่าเบื่อ คอนเทนต์เรา ไม่ค่อยจะมีคอนเทนต์อะไรก็ขอทำสักสอง part ก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบอัพโหลดวิดีโอนานนั่นเอง จะได้ความเร็วท่านผู้ชมนะ ถ้าอยากดูเร็วๆก็ นี่ไง ถ้าอยากดูแบบหลายๆครั้ง อุ้ยเฮ้ยกรอบฟอยล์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 ตัวอะไรกันนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการเปิดนี่ก่อนโอ้ย ขอฟอยล์อะอันนี้ขอฟอยล์ อันนี้อันแรกปึ๊บ อันนี้นะ อันนี้ที่สอง อันนี้ใบที่สาม อันนี้ใบที่สี่อ๋อใบที่สี่นี่ขอฟอยล์อะ ได้เทรนเนอร์ด้วย เทรนเนอร์เรามาตรงนี้ก็แล้วกันนะ น่าจะมีราคา <laughs> แต่ผมไม่ขายหรอกนะ นี่ก็จะเป็น ครั้งหนึ่งในหลายปีที่เราได้มาเปิดหน้าผู้ชมดูกัน ปกติแล้วไม่ค่อยได้เปิดเลย ว้าว นี่อันนี้ซองต่อไปนะครับ อุ๊ย อืม ลองเช็คเช็คเช็คน่าจะเข็ม อ่ะ นี่นะ อันแรก อันนี้อันที่สองนะครับ อันนี้อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า เข็มจริงๆ อันนี้เราเปิดมากันครึ่งทางยัง วู้ เยอะเลยนะฮะ เราเปิดกันมาได้ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย โอ้โน ถ้าผมลืมอะไรก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดต่อดูนะ ปกติผมไม่ตัดต่อเลย <laughs> ไม่ตัดต่ออะไรเลย เดี๋ยวลองตัดต่อดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนซื้อมาจากถ้าถามว่าซื้อจากที่ไหนซื้อมาจาก Shopee นั่นเอง ไปซื้อได้นะฮะ ราคาแค่พันสองร้อยสิบเออเออขอฟอยขอฟอย นี่เราไปดูขาล่างล่างแรกล่างล่างล่างหนึ่งมันก่อนล่างหนึ่งล่างอะไรวะช่างมัน นี่ให้ดูขามันก่อนนะ นี่สวามูล่า อันนี้มาก่อนเลย นี่ อันนี้ก่อน นี่ อืม มันรู้กัน โอ๊ะ ช้าง <laughs> ดีไหมครับ <laughs> ฝากคอมเมนต์ ผมนี่ เมื่อก่อนโปเกมอนภาคก่อนๆที่ผมรู้ชื่อเกือบทุกตัวเลย แต่มาในภาคนี้แทบไม่รู้เลยนะฮะ ภาค เจอร์นี่นั่นเอง หรือเรียกง่ายว่ากาล่าก็ได้ ภาคเป็นภาคของภูมิภาคกาล่าเอง แต่ชื่อแต่ชื่อภาคมันไม่ชื่อเจอร์นี่นั่นเอง แต่เราจะหรือว่าเราจะไปเรียกกาล่าก็ได้นะ ผมอาจจะตัดต่อนิดนึง ผมแบบไม่ค่อยเป็นนะ ดิบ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  โอ้ ดิบดิบดิบโอเค นี่ยัง ยู อาร์ หรือ เอช ไอ ไม่ออกเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ยผมไม่รู้ ดูแป๊บนึง นี่เป็น ดูยังไงครับ ฝากบอกด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ฝากไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย